ไม่ได้กินอย่างนี้ อินโบ
หนูไม่มีเพื่อนเล่น หนูน่าสงสารจังเลย
พี่หญิงคะ วันนี้ออมแต่งตัวแปลกๆเหรอคะ
ก็เปล่าเนี่ย แล้วคนเขามองอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะสิ มองอะไรอะคะ มีติดหน้าเหรอ
หืม
ฮัลโหล ค่ะ ฮะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปค่ะ
ใครโทรมาวะออม
พี่มาลีอะดิโทรมาบอกว่านายหญิงเรียกพบออมเดี๋ยวนี้อะงั้นออมไปก่อนนะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะเออนายหญิงเรียกออมมาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ที่ฉันเรียกเธอมาพบก็เพื่อพิสูจน์ว่าฉันจะได้เงินแสน
คะ
เธอซื้อสร้อยเส้นใหม่ใช่ไหมออมสิน
อะไรนะคะ
มีคนมารายงานฉันว่าสร้อยที่เธอใส่อยู่เนี่ย